ครับช่วงนี้นะครับหน้าฝนครับ เขียวชอุ่มดีนะครับไม่ว่าที่ไหนนะครับ หนุ่มเสือจะพาท่านผู้ชมครับไปเที่ยวชมสะพานพ่อขุนผาเมือง หรือว่าเรียกภาษาท้องถิ่นนะครับ แถวหล่มสักนะครับ ก็เรียกกันว่า สะพานห้วยตองนะครับ สร้างข้ามห้วยตองนะครับ เป็นถนนหมายเลข 12 นะครับหล่มสักชุมแพนะครับ ออกจากสี่แยกพ่อขุนผาเมืองอำเภอหล่มสักไปนะครับ ทางชุมแพนะขึ้นไปขึ้นเขาไปทางชุมแพก็ประมาณสัก 10 กว่ากิโลนะครับ 14-15 โลโดยประมาณนะครับ แล้วก็ จะถึงสะพานห้วยตองแห่งนี้ หรือสะพานพ่อขุนผาเมืองแห่งนี้นะครับ ก็ความสูงที่สุดนะครับนะน่าจะสูงในที่สุดนะครับของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ สะพานตรงนี้นะครับ สร้างขึ้นโดยอาศัยงบประมาณทั้งหมดครับ 530 ล้านบาทนะครับ ประมาณนั้นนะครับตามข้อมูลนะครับ นะก็ ทำดำเนินการสร้างขึ้นในช่วง 2516 นะครับ ก็แล้วเสร็จประมาณ 2518 นะครับ ก็ เป็นสะพานที่สวยนะครับ ทิวทัศน์สวย นะตรงที่ยืนถ่ายภาพตรงนี้นะครับจะมีศาลา นะมีพ่อค้าแม่ขายขายเครื่องดื่มขายน้ำนะครับ ก็มีเพื่อนนะครับนะ มีเพื่อนอยู่นะครับ ก็ จะไปจากทางหล่มสักก็แวะได้หรือจะมาจากทางชุมแพนะครับ ก็มาแวะทางฝั่งนี้ได้ เพราะว่า จุดจอดรถพักรถจะอยู่ทางฝั่งหล่มสักนะครับ ก็แวะเข้าได้เลยนะก็แวะเข้าชมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะครับ ก่อนที่จะถึงสะพานตรงนี้นะครับ มาจากทางชุมแพเนี่ย ก็จะเป็นเส้นทางลงเขาประมาณ 3 กิโลให้ใช้เกียร์ต่ำนะครับตรงนี้ก็ค่อนข้างจะลงยาวหน่อยนะครับ นะก็มาก็ขึ้นลงขึ้นลงมาเรื่อยๆแล้วครับ ผ่านอุทยานน้ำหนาวมานะครับ ถ้าหากว่ามาจากทางขอนแก่นหรือชุมแพทริปนี้เอาไว้เพียงนี้ครับทริปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ